ก้อนกรวดที่ตกลงในมือของคุณนั้นส่องประกายและพลิ้วไหว และในที่สุดมันก็กลายเป็นจักรวาล มีจักรวาลอยู่ภายในก้อนกรวด เมื่อเด็กคนนั้นร้องไห้ ดวงดาวในกาแล็กซี่จะส่องสว่างในความว่างเปล่า ในจักรวาลของเธอจะมีใครพบฉันไหม นี่เป็นคำอธิบายของ Ego Gift ของ Child of the Galaxy เด็กน้อยแห่งจักรวาล โอ ศูนย์หนึ่งห้าห้า Child of the Galaxy ความอันตรายระดับ เอช อี เป็น Anomaly ที่มีลักษณะเป็นเด็กชายตัวเล็ก ร่างกายของเขามักจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา ราวกับแม่น้ำที่สะท้อนแสงกับกาแล็กซี่ ดวงตากลมโตราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืน เขามักจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลา เขามักจะมีความสุขเวลาที่ได้สนทนากับผู้คน และด้วยเหตุผลบางอย่าง เขามักจะให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าสิ่งอื่นใด Token of Friendship ก้อนกรวดสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ เป็นสิ่งที่เขาจะมอบให้เมื่อเขาสนิทกับใครสักคนในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าเขาให้คุณแสดงว่าเขาคิดว่าคุณเป็นเพื่อนแล้ว พนักงานที่ได้รับจะรู้สึกมีความสุขและก็กระฉับกระเฉงในขณะที่ได้ครอบครองก้อนกรวดนี้ แต่จะดีกว่าถ้าพนักงานที่ได้รับก้อนกรวดไม่ได้ไปทำงานกับ Anomaly ตัวอื่น นอกจากเขา เมื่อมีพนักงานที่ครอบครอง Token of Friendship เสียชีวิต เด็กน้อยก็จะร้องไห้เสียใจกับการสูญเสียไปอย่างมาก ราวกับว่าเขาได้สูญเสียเพื่อนรักที่สำคัญที่สุดไป
มันคงจะเศร้าน่าดู ถ้าเพื่อนของผมเจ็บ
มาตรการการจัดการ Manage Tip Manage Tip ที่หนึ่ง การทำงานสำเร็จจะทำให้พนักงานได้รับ Token of Friendship Token of Friendship จะช่วยฟื้นฟู
เอช พี และ เอส พี
ให้ตามจำนวนที่แตกต่างกันไปตามค่า Quicon Counter หมายเหตุ ค่า Quicon Counter ของ Child of the Galaxy สูงสุดคือ ห้า แต่เริ่มต้นมาจะเป็น หนึ่ง เสมอ Manage Tip ที่สอง ค่า Quicon Counter จะเพิ่มขึ้นเมื่อพนักงานที่มีก้อนกรวดทำงานกับเขาสำเร็จ Manage Tip ที่สาม เมื่อพนักงานที่มีก้อนกรวดทำงานร่วมกับ Anomaly ตัวอื่น พวกเขาจะได้รับความเสียหายและค่า Quicon Counter จะลดลง Manage Tip ที่สี่ เมื่อพนักงานที่มีก้อนกรวดของ Child of the Galaxy เสียชีวิต ค่า Quicon Counter จะลดลง สี่ Manage Tip ที่ห้า เมื่อ Quicon Counter ถึงศูนย์ พนักงานทุกคนที่มีก้อนกรวดจะเสียชีวิต ไม่มีที่มาอย่างแน่ชัดว่า Child of the Galaxy นั้นเข้ามาที่บริษัทนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มีเพียงแค่ไดอารี่ของพนักงานที่ฆ่าตัวตายไปหลังจากทำงานกับมัน นี่คือข้อความที่ตัดตอนมาจากบันทึกของลูกจ้างที่ฆ่าตัวตายไป มันเป็นคืนที่ปกคลุมไปด้วยหมอกที่อ่อนโยน เด็กชายเท้าเปล่ามองมาที่ฉัน ฉันหยุดเพราะเห็นถึงความโศกเศร้าที่แขวนอยู่บนใบหน้าของเขา เขากำลังร้องไห้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ฉันให้ความช่วยเหลือแก่เขา ความโศกเศร้าที่ห้อยอยู่บนใบหน้าของเขาหยุดฉันในเส้นทางของฉัน เขาบอกว่าเขาทำสิ่งที่มีค่าหายไป และเมื่อฉันเสนอที่จะช่วยเขา เขาก็ยิ้มกว้างให้กับฉัน น้ำตาหยดหนึ่งจากดวงตาที่เปียกชื้นของเด็กน้อย ขณะที่ดวงดาวโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้า โลกก็ร่วงโรยเข้าสู่ห้วงนิทรา ถูกขังอยู่ในเพลงกล่อมเด็กอันไพเราะ ในคืนนั้นกาแล็กซี่ก็ร่วงลงมาด้วยเท้าเปล่า ฉันมองเข้าไปยังดวงตาของเด็กน้อยสักพัก อาจจะห่างเหินไปสักหน่อย เพราะว่าดวงตาของเขานั้นช่างชวนฝัน ฉันอยากจะลูบหัวเขาจัง แต่ฉันจำได้ว่าเพื่อนร่วมงานของฉันบอกว่าอย่ามีความสัมพันธ์กับพวกสิ่งผิดปกติ ฉันบอกชื่อของฉันกับเขา เขาเบิกตากว้าง ราวกับว่าเขาได้รับรู้ถึงความลับอันยิ่งใหญ่ ทุกครั้งที่เขาเรียกชื่อฉัน มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันกลายเป็นอะไรบางอย่างที่มากกว่าแค่สิ่งที่คุ้นเคยที่ฉันเคยอยู่ด้วย เมื่อพนักงานคนอื่นเข้าไปในห้องกักกันของเขา เขาไม่ได้สนใจพนักงานพวกนั้นเลย และมองหาฉันแทน ฉันรู้สึกดีจังหลังจากได้ยินเรื่องนี้ ฮ่า เด็กคนนั้นชอบฉันไม่ใช่คุณสักหน่อย ตอนที่ฉันเข้าไปในห้องของเด็กคนนั้น เขาก็กระโดดเข้ามากอดฉัน แล้วก็ร้องไห้ และในที่สุดเมื่อฉันวางเขาลง น้ำตาของเขาก็กลายเป็นก้อนกรวดสีขาวขนาดเล็ก แล้วก็ตกลงมาบนมือของฉัน ได้โปรด อย่าทำหาย และอย่ามอบมันให้แก่ใครนะ เด็กน้อยพึมพำ ชอบมันมากกว่า ที่ชอบผมอีกเหรอ เด็กชายถามอย่างเงียบๆ เมื่อฉันมาถึงหลังจากเพิ่งทำงานกับอโนมาลีตัวอื่นเสร็จ ฉันถามเขาว่าเขารู้ได้ยังไงว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ และเขาก็ตอบเบาๆ ไม่ ไม่ชัดเจนเหรอ ฉันรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน เขาจ้องมองไปที่ก้อนกรวด แล้วก็เขาก็ยิ้ม ดวงตาของเขาทำให้ฉันรู้สึกขนลุก ฉันพยายามกำจัดก้อนกรวดนั่น แต่ฉันก็รู้ว่ามันนอกเหนือความควบคุมของฉัน ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้แต่ คุณยังเก็บมันไว้ใช่ไหม เด็กน้อยยิ้มให้ฉัน ยิ้ม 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 ฉันเอาก้อนกรวดนี่ออกจากฉันไม่ได้ ความหวังเดียวของฉันคือการรอให้เขาเบื่อฉัน ฉันเฝ้ารอวันนั้น แต่มันจะมาถึงหรือเปล่านะ มีคนบอกว่าฉันเป็นพนักงานที่ยอดเยี่ยม งี่เง่าชะมัด พวกเขาไม่รู้อะไรเลย หุบปากซะ ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันไม่สามารถหนีจากเขาได้ ฉันคิดว่าฉันต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ แต่ความจริงแล้วฉันเป็นเพียงแค่ก้อนกรวดในมือของเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าฉันจะทำอะไร หรือว่าไปที่ไหน ฉันก็จะได้ยินเสียงกระซิบของเขา ฉันจะต้องจบมัน แต่ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า ฉันมาจากแดนไกล ฉันดีใจที่ได้พบเธอ มาเป็นก้อนกรวด แล้วก็ก้าวมาในกาแล็กซี่ด้วยกันนะ ฉันได้ยินเสียงกระซิบและลมหายใจของเขา ความมืดมิดก็ตามมา เหมือนคืนที่ฉันพบเขา
โดยสรุปย่อๆก็คือ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นมาจากการที่ Child of the Galaxy นั้นหวงแหนเพื่อนรักของตนเองมากเกินไป จนทำให้เพื่อนคนนั้นอึดอัด จนต้องฆ่าตัวตาย ได้เห็นได้ชัดว่า Child of the Galaxy นั้นมีความสามารถที่จะรับรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างผ่านก้อนกรวดที่นำไปให้คนอื่น เนื่องจาก Anomaly นั้นสกัดออกมาจากสมองของมนุษย์ จากความรู้สึกจิตใต้สำนึกของเขา ทำให้เป็นไปได้ว่าหนุ่มน้อย Child of the Galaxy นั้น คือความรู้สึกหวงแหนเพื่อนรัก และความรู้สึกเดียวดายที่ต้องการใครสักคนที่จะคอยอยู่เคียงข้าง และท่องไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ด้วยกัน และหลังจากการล่มสลายของ L-Corp เขาก็เป็นหนึ่งใน Anomaly ที่ถูกรับเข้าไปอยู่ในห้องสมุด และเขาก็ยังปรากฏตัวในภาค LibraryOfRuina ในชั้นศิลปะของ Nexus เขาจะไม่สู้กับเราโดยตรง แต่จะใช้เมือกที่เป็นเพื่อนของเขา ที่เรียกว่า Child of the Galaxy Friend มาสู้แทน หลังจากชนะการต่อสู้ เราก็จะได้ Anomaly Page ได้แก่ Pebble Teardrop และ Token of Friendship โดยคำอธิบายในแต่ Anomaly Page นั้นจะสอดคล้องกับเรื่องราวในภาค Lobotomy Corporation ซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มขึ้นมาจากภาคแรก จึงไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับภาคนี้ ต่อไปนี้จะขึ้นคำว่าทฤษฎีเผาเผือกไว้ก่อนนะครับผม นี่คือการวิเคราะห์จากข้อมูลเนื้อเรื่อง อาจจะถูกหรือไม่ก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความที่ในภาค LibraryOfRuina Child of the Galaxy นั้นได้ปรากฏตัวในชั้นศิลปะของ Nexus ทำให้อาจจะเป็นไปได้ว่า Nexus อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Anomaly ตัวนี้ในทางใดทางหนึ่ง ทฤษฎีแรก การกำเนิดของ Child of the Galaxy เนื่องจาก Nexus นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับสารคอกกิโตเข้าสู่ร่างกายในการทดลองของเอยิน ความรู้สึกที่รุนแรงของเขาอาจจะแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นรูปลักษณ์ของ Anomaly ที่ชื่อว่า Child of the Galaxy ก็เป็นได้ ด้วยลักษณะท่าทางต่างๆของ Child of the Galaxy นั้นมีความคล้ายคลึงกับ Nexus เล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่นความรักเพื่อนของ Nexus ที่มีต่อคาเมน นี่อาจจะเป็นความโศกเศร้าเสียใจ ความหวงแหนที่มีต่อคาเมนเพื่อนรักที่จากไปแล้วของเขา
หรืออาจจะเกิดจากมนุษย์คนอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น Nexus เสมอไป
หากมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Child of the Galaxy ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม หรือทุกคนอาจจะมีทฤษฎีอย่างอื่นมาคุยกันได้นะ
เอาล่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Child of the Galaxy อาจจะไม่ทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าในภาคของ Limbus Company เขาอาจจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งก็ต้องรอดูกันนะครับผม หากมีขาดตกบกพร่อง หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ